Broken. I'm at an all-time
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมกับรายการ Todx Gamer นะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาตอบคำถาม Q&A นะครับผม ซึ่งมีคนถามว่า Q&A มาตอนไหนมาตอนไหนคือแบบผมบอกแล้วว่า ให้น้องผมไปบอกแล้วว่าอะไรวะจะมาตอนมันเกิดนะ แค่นี้โอเคมาคำถามแรกเลยครับผมถามแรกจากช่อง Todx Gamer B2 นะครับคลิปนี้ทำไมพี่ชายถึงไม่เล่นเกมผี ก็คือก็แบบไม่รู้ว่าจะเล่นหรือไม่เล่นดีนะแล้วแต่ผมว่าจะเล่นหรือไม่เล่นดีโอเคนะโอเคแค่เนี้ยไป2รักหนูไหมพี่ชาย ก็รักนะโอเคนะเป็นน้องผมนี่รักนะรักไป แต่งงานก็คบก็ได้ในเฟซนะแล้วแต่เลย3ติดอนิเมะกี่เรื่องแล้วโอ้โห คืออนิเมะติดกี่เรื่องแล้วเหรอคือประมาณ กี่เรื่องวะแบบก็หลายเรื่องอยู่นะแบบ10เรื่อง <laughs> นั่นแหละปีที่แล้วก็แบบดูน้อยๆหน่อยนะแต่พอปีนี้โอ้โหดูเริ่มดูเยอะแล้วโอเคนะโอเคไปถามที่4เสียงภาคมังงะช่องหนูชอบไหม555ก็ชอบนะไม่ภาคแล้วเหรอวะรอมัน1 สัปดาห์แล้วโอ้ กลับมาภาคหน่อยก็ได้นะน้องผมอ่ะ ก็ไปนะครับผม คำถามต่อไปจากอากาศเสื้อแดงหน้าเถื่อนนะครับ Q&A 1ชอบลุงลือไหมครับ พูดได้คำเดียวเลยนะครับว่า
โคตรชอบเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
คำถามที่2ทำไมถึงชอบลูริ ชิบหายแล้วอีกแล้วเหรอเนี่ยลุงทำไมถึงชอบลูรินั่นเหรอ น้องน่ารักดีน้องน่าอกลึกแค่นี้แหละจบ <laughs> แค่นี้มันยากคำถามที่4 RV คลิปหน้าเล่นลีเลน่าหน่อยคือก็อยากเล่นนะแต่ช่วงนี้เล่นไม่ค่อยได้เลยไม่รู้เป็นไรนะเซิร์ฟเวอร์ช่วงนี้ คำถามต่อไปนะครับผม คำถามต่อไปจากเอ็นชาร์ตคอมีนะครับผม Q&A 1ชอบดูอนิเมะเรื่องอะไรครับเรื่องนี้ชอบงั้นเหรอกดชั่วโมงวัดอิเซนกะนะครับผม <laughs> แค่นี้โอเคจบ คือบอกเลยว่าปัจจุบันเนี้ยผมดูหมดทุกคาบแล้วนะคาบ1มี12ตอน คาบ2มี12ตอนดูหมดแล้วแล้วก็เดอะบูมี่ก็ดูจบแล้วผมรอซีซั่น3อยู่นะ คำถามข้อที่2คิดยังไงกับการเมืองปัจจุบันบอกเลยครับว่า ห่วยแตกครับลงยอมกันบ้านเลยนะครับโอเคแค่นี้เดี๋ยวช่องบิน3ทำไม ร้องเพลงก่อนสอนในดิฟผมก็ ชิบหายไม่รู้ว่าขอไม่ตอบได้เปล่า <laughs> เดี๋ยวลุงมาบ้านผมพอคำถามข้อที่4ทำไม ชอบเปิดเสียงหรือเสียงค้างหรือ18บวกในดิสผมก็ <laughs> แบบก็ชอบอะครับไม่มีอะไรทำแค่เนี้ยจบ คำถามต่อไปนะครับผมคำถามต่อไปจากวุฒซ่าเลมอนซีครับผม Q&A หนึ่งชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุดอ๋อเกมที่ชอบเล่นนั้นเหรอ เกม RoV นะครับผมคือชอบสุดๆเลยเกมเนี้ยเล่นประจำทุกวันเลยนะครับถึงเจอ toxic เยอะไม่เป็นไรนะไม่ว่าหรอกช่วงนี้เล่นไม่ค่อยได้เลย <laughs> เพราะว่าซื้อว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คำถามข้อสองมีแฟนยังก็มีแล้วครับมีกี่คนมีเยอะเลยเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับมาโชว์ให้หมดเลย มา แล้วดีก่อนพี่ชอบใครก็ บอกไม่ได้ครับความลับจบครับ3ทำ YouTube มากี่เดือนกี่ปีแล้วก็ประมาณแบบกี่ปีกี่เดือนแล้ววะก็ประมาณ3ปีแล้วมั้งน่าจะ3 ถึง 4 ปีแหละโอเค คำถามข้อที่4เมื่อไหร่นายกจะลาออก ก็ แป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลลุงครับจะลาออกมาหน่อยครับลุงบอกไม่ได้ยักว่าลุงแก่แล้วลุงไม่บอกหรอกนะฮ่าฮ่าฮ่าเอาแล้วลุงจะลาออกวันไหนอ่ะ ปีข้างหน้าจบครับ โอเคครับโอเคครับแบบขอบคุณครับที่ลุงขอโทษผมโอเคบ๊ายบายครับไม่รู้จะลาออกจริงหรือเปล่านะโอเคไปคำถามต่อไปนะครับผม คำถามต่อไปจากโอนี่ซองเกมเมอร์นะครับผมคือนี้1เกมไหมครับบนมือถือเล่นของแท้หรือของเถื่อนครับ อ๋อคือไม่ครับมือถือผมเล่นของแท้นะครับคือซื้อราคาเต็มเลย249น่าใช่นะโอเค2 Free Fire เติมไปแล้วเท่าไหร่ครับโอ้โหบอกเลยว่า เติมไปเป็นหมื่นกว่าแล้วโอเคจบครับคำถามข้อที่3 Free Fire จะเน้นเติมอะไรมากที่สุดครับ ก็นี้ก็ไม่รู้นะพี่จะเติมอะไรมากที่สุดก็แล้วแต่ความถนัดความชอบเลยนะโอเค คำถามข้อที่4นะครับผม ลองอีเล่าเอ้ยฟังหน่อยสั้นๆพอโอเคมาลองกัน โยบอกให้พอรู้ได้มาแบบ จำได้แค่นี้ไม่รู้ว่าร้องไงหรอวะโอเค อ่ะก็หมดสำหรับคำถาม Q&A นะครับผมก็ ขอบคุณประมาณ 1,400 ด้วยนะครับ ก็ คือแบบ ขอบคุณมากๆเลยตอนแรกผมจะคิดว่าจะรู้ตัวผมต้องประมาณ1,000 sub เทพอมาผ่านมาผ่านอะไรมันก็ถึงของความจริงก็ถึงเลยนะครับโอเค ก็แบบนี่ก็คือแบบ ดีใจมากเลยอ่ะกับขอขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามผมมาตลอดนะ อีกอย่างวันนี้เป็นวันเกิดผมด้วยนะครับวันที่17มิถุนายนนะครับคือวันเกิดผมใครก็อวยพรวันเกิดให้ผมหน่อยๆครับ นะขอบคุณมากเลยนะขอบคุณที่อวยพรวันเกิดให้ผมนะคือ Happy Birthday ผมหน่อยนะวันที่17มิถุนายนนะโอเค <laughs> ขอบคุณช่องที่แบบมาบ่อยๆนะนะคนแรกก็คือแบบ To Be Gamer V2 นะครับคือน้องเนี่ย ผมให้ฉายายศน้องไปเลยนะ นะครับคนที่สองครับ บุ๊บซ่าเลมอนซีครับผมก็ช่วงนี้มาเป็นเมื่อก่อนมาเป็นบ่อยๆช่องผมแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมาเป็นแล้วไม่รู้เป็นไรแล้วโอเค ช่องที่3ครับเอ็นชาร์ตโคมีนะครับผมบอกเลยว่า อันนี้ช่องเพื่อนผมเองนะเผื่อใครยังไม่รู้นะ ก็มาเม้นบ่อยๆนะบางทีผมเล่นไปมาเม้นว่า FC ครับ FC เขาปวดมากครับผมก็เลยเม้นกลับอีกทีนึงว่าให้ช่องเขากลับว่าอะไรวะ FC เขาปวด คือก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับขอบคุณ FC ที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผมก็ถ้าไม่ถึง1,400 sub นี่ผมแบบ ไม่รู้จะยังไงไม่มีคลิปเขียน EP 2หรอกนะใช่ใช่ใช่นะครับผม โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊ก
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばっかり考えても考えても。